สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟเคอร์เทรดอยู่ผมฟุกเช่นเคย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Ninja Star Simulator นะครับผมก็เป็น map จำลองการเป็นนินจานะ ซึ่งมันก็เพิ่งมีอัปเดตมานะครับผมนะในวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ แล้วผมก็อัดคลิปวันที่ สิบแปด เมษายนนะแล้วก็ตุนไว้เหมือนเดิม <laughs> จริงๆคือกะว่าจะปล่อยลงทันทีแหละเออแบบอัดเสร็จปุ๊บตัดต่อแล้วรีบลงเลยนี่แต่คือแบบผมต้องตุนไว้นะเพื่อที่จะไว้ช่วงที่ผมแบบว่าไม่ว่าง live stream อะไรอย่างนี้นะ ก็คือผมจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์นะครับเห็นใจกันหน่อยนะคือผมทำช่องคนเดียวตัดต่อคนเดียวนะซึ่งการลงคลิปทุกๆวันเสาร์เนี่ยคือเป็นอะไรที่คือก็รู้สึกเหนื่อยเลย <laughs> ต้องลงให้ทันทุกๆวันเสาร์นะครับ map นี้นะครับเป็น map จำลองการเป็นนินจานะ ผมไม่รู้กันเลยว่ามันต้องเล่นอะไรยังไงบ้างแต่แต่รู้สึกว่าเหมือนลูกศรมันจะชี้ไปตรงที่เวทีตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไปดูระบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเสาชิงช้างอะสีแดงนี้อันด้านซ้ายก่อนเลย อ๋อนี่คือจะเป็น unlock teleport ในแต่ละด่านนะครับ unlock ต้องใช้ สองร้อย Robux นะครับ อันที่สองเป็นร้านค้า double coin ได้ เก้าสิบเก้า Robux double gem นะครับก็จะมีประมาณนี้นะ อ๋อนี่อะไรเนี่ย time faster อ๋อเก็บ เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค ปลาดาวกระจายเยี่ยว Ninja Speed โอ้นี่เพิ่มความเร็ว นี่ครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะโอ้มีแม่เหล็กดูดด้วย <laughs> Super magnet ดูดอะไรวะนั่นนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเห็นแล้วกันนะ อันนี้อะไรของขวัญอ๋อของขวัญให้เพื่อนได้นะส่งของขวัญให้เพื่อนได้นะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดนะ โค้ดนะครับณตอนนี้นะครับก็มีคนกดไลค์แบบนี้นะครับประมาณ สามหมื่น คนนะซึ่งเขาก็ได้แบบว่าเก็บดาวกระจายคูณสองนะครับอันนี้เท่าที่ผมสังเกตมานะน่าจะเพิ่มแบบคูณสองนะครับผมนะโค้ดก็เป็นชื่อโค้ดโค้ดอันนี้เลยนะครับนะ star ซึ่งตอนนี้คือผมกรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยปะกรอกเรียบร้อยแล้ว โอเคครับเราวิ่งไปเลยดีกว่า อ้าวคือกด shift แล้วแบบมันเด้งมาโอ๊ะ กดกด shift มากไม่ได้ เอาเอาไปว่าคือไม่ต้องกด shift แล้วกัน อ๋อ โอ้นี่คือเราก็ไปอยู่ใกล้กับศัตรูแล้วก็คลิกใส่เนี่ย แค่นี้เหรอวะ อ๋อมันจะเป็นจังหวะเดี๋ยวลองดูดิ คือสรุปแล้วคือแบบมันต้องเดินเข้าใกล้หรือว่าคลิกใส่กันแน่นี่อ๋อโอเคเดินเข้าใกล้ก็ได้นะ คือต้องพยายามแบบเดินเข้าใกล้นะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะ อุ้ย เดี๋ยว คือเราตัวเราอยู่ในน้ำแล้วเราโจมตีได้ไงวะนะ น่าจะต้องเดินเข้าใกล้นะครับถึงตัวเรามันจะโจมตีใส่ศัตรูได้อะ คือผมคลิกขวาเลยกันเออคือผมตั้งค่าคลิกขวาให้มันเป็นแบบว่าหันมุมกล้องได้อย่างอิสระนะเออไม่ต้องไปกดคลิกขวาค้างไว้นะจะได้สบายนิ้วมือหน่อย โอเค แล้วตัวที่อยู่หลังของเราเป็นใครวะเนี่ย กระต่ายแบกไข่เหรอ โอเคแล้วเราไปดูที่เวทีนะเฮ้ยเดี๋ยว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 รูปนี้ <laughs> รูปตรงเวทีทำไมคุ้นๆจังวะ โอ้สตรีมเมอร์นินจาเหรอวะ เดี๋ยว กด E ก็คือ อ๋อ craft ของได้เหรอ จับลากเหรอ โอ้ เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ย เหมือนเราแบบว่าฟาร์มดาวกระจายเก็บไว้หลายๆอัน แล้วก็เอา craft แบบในการแบบลากมารวมกันนะ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห ก็คือเราก็ต้องเอาหนึ่งกับหนึ่งมารวมกันก่อน แล้วค่อยเอาสองกับสองมารวมกันนะครับ น่าจะมีประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้น่าจะเพิ่ม อ๋อ เพิ่มนะต้องตอนนี้เราไม่มี gem ครับ เนี่ยครับ ด้านขวานี้จะเป็น gem เพชรสีม่วงนะ ซึ่งถ้าเราแบบว่าอยากจะเพิ่มช่องเก็บของของเราเนี่ย คือเราก็ต้องแบบว่าไปฟาร์มเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะมาปลดล็อกตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมเอามา เอาแล้วมันไอช่องข้างล่างมันลากไม่ได้หรอวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะระบบเกมนี้ อันนี้ก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลย แล้วก็แบบว่ามาลองอะไรใหม่ๆนะครับ โอเคฮะเหมือนมีลูกศรบอกด้วยนะ อ๋อ เราต้องไปตีต่อนะ คลิปนี้ผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบการเล่นเบื้องต้นนะ คือถ้าให้เล่นตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย บอกเลยว่าโหนานแน่นอน <laughs> คุณก็ดูเอาดิ เห็นปะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมเล่นก็ให้คร่าวๆให้ดูแล้วกันนะ เฮ้ย รู้สึกว่าดาวกระจายเรามีน้อยไป มันผมเอาเก็บรวมหมดเลยอะ เหรียญนี้น่าจะเอาเอาไปซื้อดาวกระจายเพิ่ม เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนแล้วกัน อ๋อ มาได้ ไอเยนนี่มันคืออะไรวะ อ๋อ นี่ เงินเงินที่เราแบบว่าตีมอนได้นะ มันก็จะ drop มา อ๋อ อย่างนี้ นี่ โอเค เพิ่มความแรง นี่ เราก็ใส่เต็มที่เลย อันนี้จะรวมไม่ได้อะ เอ้ย ตังค์ไม่พอ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะคร่าวๆแค่นี้ก่อน อันนี้ก็น่าจะกดกดไม่ได้นะครับ กด craft เพิ่มไม่ได้ว่าช่องเต็มแล้วนะ กด craft เพิ่มไม่ได้ โอ้ตรงนั้นจะเป็นต้องเวลเจ็ดก่อนนะครับผมนะต้องเวลเจ็ดก่อนแต่เวลมันดูตรงไหน ผมว่าน่าจะเวลมันน่าจะต้องดูตรงนี้แน่ๆเลยอะอันนี้มันเพิ่งสามเองตรงนี้ อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะ อันนี้เป็น top player นะครับ โอ้โห คือเขามีแบบว่าดาวกระจายแบบว่าเป็นครึ่งเสี้ยวด้วยว่ะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว โอ้โห แบบนี้ อ๋อตรงนี้ อ๋อตรงนี้คือ อ๋อเป็นสู้กับบอสเหรอ มันก็ยืนเฉยๆตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ยืนเฉยๆอย่างเดียว แล้วเลือดต้องสามหมื่นด้วย เดี๋ยวผมแบบเดินทัวร์คร่าวๆแล้วกันเนาะว่าระบบมีอะไรบ้าง อันนี้ โยเวลสิบห้า อ๋อ อันนี้คือป้ายบอกตัวเราเหรอเนี่ย ว่าว่าอยู่เวลเท่าไหร่ เดี๋ยว งงอ่ะ <laughs> ตรงนี้เป็นน่าจะคนสร้าง map นะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดิ อ๋อ นี่ยังไม่ได้ฮะ ต้องเวลเจ็ดก่อน แล้วมันดูเวลตรงไหนดี <laughs> แต่ผมน่าจะต้องเดินหาก่อนนะว่าเวล มันดูเวลยังไง ผมว่าดาวกระจายน่าจะต้องแบบว่าอัพเคลื่อนเป็นเวลเจ็ดแน่เลย ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ผมบอกก็แย้งมาได้นะ เพราะดูแล้วคือแบบมัน <laughs> มันไม่มี เอ่อ บอกเวลเลยอะนะ ไม่มีบอกเวลเลย ผมเลยไม่รู้เหมือนกันเลยว่าเออคือจะต้องทำไงต่อเนี่ย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บนี่กัน โอ้โห เจมอย่างเยอะเลย เก็บเก็บเก็บ คือพวกมอนนี่คือแบบมันนี่เฉยๆนะครับ เอออารมณ์เหมือนเล่น Pet Simulator เลยว่ะ <laughs> แนวแบบนี้เหมือนกัน แต่นี่มันจะมาแบบในธีมของนินจานะ เออแล้วโปรไฟล์ แล้วไล่รูปตรงนั้นก็นินจาด้วย อันนั้น อันนั้นน่ะมันนินจาที่เป็นสตรีมเมอร์นะ <laughs> รูป ไอ้รูปตรงนั้นน่ะ คือผมก็ไม่อยากจะอ้างอิงนะ แต่คือตัว map มันมันทำมาให้เห็นนะ คือจะทำเป็นไม่รู้จักมันไม่ได้ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนยังไม่ unlock นะ เวลเจ็ดนี่คือแบบมันต้องเป็นดาวกระจายแบบนี้แน่ๆเลยอะเนี่ยถ้าที่ผมเห็นนะ เนี่ยต้องแบบนี้แน่ๆเลยอะดาวกระจาย โอ้น่าจะต้องใช้เวลาเล่นไปสักพักใหญ่เลยเนี่ย โอเค นี่ไง ผมว่าน่าจะต้องทำให้มันถึงอันเวลเจ็ดอะดาวกระจายเวลเจ็ดอะ ชัดเลยอะมันต้องดาวกระจายเวลเจ็ดแน่ๆอะ โอ้โหน่าจะต้องฟาร์มเยอะเลยแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะ โอเค เออ เพิ่มอีกช่องได้ละ หก โอเค ได้ความจริงละ <laughs> เอาสามสามรวมสี่โอเค มันต้องลาก craft แบบนี้นะครับ มาเรามาลุ้นกันว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับ ผมว่ายังไงก็ได้ไปเลยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาในเรื่องของการฟาร์มตีมอนนะครับ แต่ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสเรื่องการฟาร์มก็นั่นแหละฮะ แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็น map ที่เพลินอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าไม่ซีเรียสเรื่องเวลาเนี่ย ก็ถือว่าเพลินเลยแหละ รู้สึกว่ากว่าจะได้ไปนี่น่าจะอีกนานเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วดูของผมซะก่อนดิอ่ะตอนเนี้ยคือนี่หกแล้วเจ็ดคือมันต้องเป็นแบบนี้นะครับเจ็ดมันต้องเป็นแบบดาวกระจายแบบเนี้ย ซึ่ง <laughs> ก็จะสะสมเสร็จอีกนานเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราอดทนสักหน่อยแล้วกัน เออหกแล้ว เจ็ดแล้วครับนี่ครับ เรียบร้อยได้แล้ว นี่ไงเราได้ไปแล้วนี่ ได้เข้าไปจริงๆเลยใช่ไหมนี่ unlock เยี่ยมนี่ไง คือมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ในการฟาร์ม เราได้มาแล้วนะครับ ดาวใจ ดาวใจเวลเจ็ด ผมก็งงตั้งนานเลยนะว่าแบบเออมันดูเวลยังไงวะ อ๋อที่ไหนได้ดูเวลมาจากการต้องดูเวลตรงที่ดาวกระจายของเรานะครับผมมา อย่างนี้ก็คือเวลเจ็ดละ Lucky Craft ผมมีเพิ่มตัวเลือกใหม่ขึ้นมาด้วยนะ ตอนแรกมีแค่ Auto Craft กับ Auto Mate นะ Lucky Craft น่าจะ craft ดาวกระจายเวลสองแล้วก็ craft ดาวกระจายเวลสามอืมข้ามขั้นเลยแล้วกัน นี่เลย โอเค เกมนี้ก็ถือว่าเล่นไม่น่ายากนะครับผมนะก็พอเล่นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มเข้าใจระบบเกมแล้วนะ ใครที่ชอบแนวแบบว่านินจาปาดาวกระจายอะไรนี่ก็แบบนี้ก็แนะนำเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะ ส่วนใครที่อยากเล่นแบบนี้นะครับ ลิงก์ map อยู่ใต้คลิปนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ